สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านีจะพามาทำหมูฝอยค่ะ ค่ะ เราซื้อหมูมาค่ะ นี่นะคะ นี่ โลสี่ขีดนะคะ เป็นตะโพกขาหลังนะคะ ไส้หมูมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็น ส่วนอื่นจะไม่ค่อยสวย เพราะมันไม่เป็นเส้นนะคะ อ่า แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาหมูลงต้ม น้ำท่วมหมูนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ต้มไป หาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าถ้าชิ้นเล็กก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เรามาต้มหมูไปก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต้มไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ นะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันนั้นเราก็ตักออกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คอยพลิกด้วยนะคะ คอยพลิกดู พอตะกี้แม่คะ เอ่อ ตะกี้ป้านีเพิ่งพลิกไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อน ให้มันถึงประมาณสัก สี่สิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาที แล้วค่อยออกมาดู ก่อนนะคะ ค่ะ ดู ก็ลองตักดูนะคะ นี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่น้ำ ใส่น้ำเย็นนะ แล้วก็ลองมาฉีกดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง มันแดงๆ เดี๋ยวเราก็กลับไปต้มใหม่นะคะ โอ้ยร้อน นี่ค่ะ ยังแดงอยู่ เดี๋ยวเรากลับไปต้มอีกทีนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ โอ้ยร้อนมากเลย ทำไมที่ใส่น้ำเย็นเพื่อที่จะมาดูว่ามันร้อนไหม ไม่ให้มันร้อนนะคะ เรามาแกะดูชิ้นเล็กๆว่ามันสุกไหม โอ้ยร้อน ค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันแดงอยู่กลับมาต้มน้ำเดิมนะคะ เรากลับเอาน้ำเดิมนี่แหละค่ะ ต้มไปอีกสักสิบนาทีนะคะ ต้มทิ้งไว้สักสิบนาที ครบเวลาแล้วค่ะ สิบห้านาทีก่อนนะคะ ชุดนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตักไว้ ค่ะ เตา ค่ะ นี่ แล้วก็มาแช่น้ำเลยนะคะ เปิดน้ำใส่ เพื่อจะให้มันเย็น นะคะ เย็นแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ ใส่ไว้ เราใส่ตรงนี้ให้มันสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอให้มันเย็น เดี๋ยวเรามาทำกัน มาสีกกันนะคะ มาค่ะ เรามาสีกนะคะ สีกเส้นเล็กๆฝอยๆนะคะ เนี่ยค่ะ สีกนิดๆนึง นะคะ เล็กๆ สีกอย่างนี้ค่ะ สีกเล็กๆเลย มันเป็นแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ แบบนี้อ่ะ แบบนี้เราไม่เอานะคะ เนี่ย ทิ้ง จะขออนุญาตสีกนะคะ เนี่ยเส้นเล็กๆนะคะ จ้า เราสีกค่ะ เราสีกหมูแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมูสี่ หมูโลสี่ขีดนะคะ เสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นเท่านี้เลยนะคะ นะ เราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ ก็จะใช้ จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราใช้ขีด ขีดนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติหนึ่งหมูหนึ่งโลเราจะใช้หนึ่งขีด อันนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่งขีดหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานี่เราใช้เป็นถ้วยเท่านี้นะคะ เพราะว่าร้านปกติร้านจะใช้สูตรตวงอย่างนี้เอานะคะ แก้วเหล้านี่แหละค่ะ เนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเนี่ยค่ะ ครึ่งแก้วนะ แก้วเหล้านะคะ แก้วเล็กๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลขีดหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องไม่ถึงขีดครึ่ง เพราะว่าหมูมัน โลกับสี่ขีดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือซุปไก่ รสดีนิดนึงนะคะ เนี่ยเราเพิ่มรสดีไปนิดนึงนะคะ นิดนึง ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็มาขยำขยำนะคะ เราก็มาขยำขยำนะคะ ขยำให้มันเข้ากัน อย่าขยำแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด นะคะ อืม อ่า ขยำให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตขยำก่อนนะคะ ขยำให้มันทั่วเลยนะคะ อืม ให้มันเข้าแล้วก็ นี่ ถ้ามันทั่วขยำทั่วแล้วก็พักไว้สักสิบนาทีก่อนไปทอดนะคะ อ่า ช่วงที่เราหมักหมูไว้เราขออนุญาตไปหั่นหอมต่อก่อนนะคะ หอมแดงนะคะ อ่า เราก็มาหั่นหอมค่ะ อืม หั่นหอมเตรียมเอาไปทอดนะคะ ขออนุญาตหั่นหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ อ่า ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันปาล์มนะคะ ทอดพวกนี้ต้องใช้น้ำมันปาล์มอย่างเดียวนะคะ น้ำมันก็ต้องเยอะด้วย น้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนเราดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า ถ้ามันลอยขึ้นอย่างนี้ใส่ไอได้แล้วนะคะ อืม โอ้ย นี่นะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปหอมแดงนะคะ อันนี้เราแบ่งทอดสองชุดนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้มันกระจาย นะคะ มันคอยพลิกด้วยนะคะ แสงอาจจะเข้านะคะ เพราะว่าทำช่วงกลางวันแสงจะเยอะหน่อย มันเป็นครัวโล่งนะคะ แสงจะเข้ามา ค่ะ เราทอดไปเรื่อยๆก่อน คนไปด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่สีประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรารีบเอาออกเลยนะคะ หอมก็เริ่มสุกแล้วนี่ดูหอมนะคะ ค่ะ แค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนระอุมันจะนั้นเกินไป ค่ะ ไฟเวลาทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ปิดก่อนนะคะ นะคะ เรารีบตักขึ้นมาเลยนะคะ มาแล้วก็รีบ รีบเอา ซับน้ำมันตอนที่ ตอนที่ยังไม่กรอบนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เรารีบซับน้ำมันก่อน บีบน้ำมันนะคะ ตอนที่มันยังไม่ ไม่ ไม่ ยังไม่กรอบเนี่ยค่ะ ซับน้ำมันออก สักสอง สองครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ นี่ ซับสักสองครั้งหนึ่งนะคะ บีบน้ำมันมันนะคะ วันนี้หมูยังไม่เป็นเส้นใหญ่นะคะ บังเอิญว่า เราไม่ได้หมูเส้นใหญ่นะคะ เพราะว่าสีกไม่ได้ยาวหมูเขาอาจจะแช่ฟิตหรือเปล่ามาขายนะคะ คือเราไม่รู้อะค่ะ ค่ะหมูสองโลสี่สิโลสี่นะคะ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า สองร้อยสี่สิบได้เยอะแยะเลยนะคะ สามารถเอาไว้ทานไว้อะไรได้เลยนะคะ นี่นะคะ อืม เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ จะลองไปทำกินทำขายได้นะคะ สูตรนี้ก็ป้านีทำมามาขายเมื่อตั้งแต่ตอนหมูโลร้อยเดียวนะคะ จนป่านนี้โลสองร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ เราจะต้องหาหมูที่เขาไม่แช่แข็งมานะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นเส้นยาวนะคะ เอ่อ เราจะทำเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ตามที่เราสีกเองนะคะ